สวัสดีครับ วันนี้กระผมอาจารย์ปิ่นสันสิงหาเสนีก็มีโอกาสมา พบหน้าค่าตา ท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ท่านดูแล้วท่านก็ต้องใช้การพิจารณา บางคนก็ต้องศึกษา หรืออยากจะศึกษาก็รับฟังไว้นะครับ ผมอยากจะกล่าวถึง ตำแหน่งของเจ้าคุณตาผมสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพื่อว่า บุตรหลานพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่จะได้รับฟังจะได้รู้เรื่อง คุณตาผมเนี่ย ท่านชื่อในสิงห์เขาเป็นคนธรรมดานี่แหละครับเป็นคนธรรมดาเนี่ยอยู่บ้านอยู่ท้องนานะฮะ มีภรรยามีลูกมีเต้าอยู่บ้าน แต่ครั้นที่ ได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้ พระเจ้าแผ่นดิน เมื่อรับใช้แล้วคุณงามความดีก็ปรากฏ ก็ได้รับการอวยยศ กัน ตามแต่ฐานันดรที่คนนั้นๆจะได้กระทำ ยศนั่นนะฮะเขามีตั้งแต่ ยศท่านขุนท่านหมื่นท่านพันท่านทนาย ท่านพญา ท่านเจ้าพญาท่านสมเด็จเจ้าพญา ตำแหน่งพวกนี้ก็ขึ้นไปตามลำดับลำดับสุดท้ายเริ่มแรกเลยคือมหาดเล็กเด็กชา คือเด็กรับใช้นะครับก็อายุไม่เกินยี่สิบเป็นเด็กรับใช้ในวังนะครับ ตำแหน่งพวกนี้ก็มีมาในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชนานแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกใช้กันหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมากล่าวอ้างแล้วผมกล่าวอ้างถึงคุณตาผมอยู่ตลอดเวลาก็อยากจะให้มีความ เเข้าใจ กันสักหน่อยนะครับคุณตาน่ะ เป็นมหาดเล็กเด็กชาคือเป็นเด็กรับใช้ อยู่ในวังรัชกาลที่หนึ่งตั้งแต่สมัยตัวเด็กๆนะครับ คุณตากับสมเด็จปู่พุทธาจารย์โตก็เป็นเพื่อนกัน นะครับ พอต่อมาคุณตาขึ้นรับราชการเป็นมหาดเล็กแล้ว ไม่ใช่เด็กชาแล้วนะครับเป็นมหาดเล็กก็คือตัวโตขึ้น เป็นมหาดเล็กนี่ก็อาจจะดูแลสถานที่พื้นที่อะไรต่างๆก็ว่ากันไป จนไปถึงกระบวนการเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปสู่หน่วยรบคือไปเป็นแม่ทัพไปเป็นหัวหน้าทหารไปคนคุมทหารอะไรต่างๆ อย่างเช่นคุณตาผมได้เป็น สมุหกลาโหมใหญ่ ของสมเด็จพระนั่งเกล้ารัชกาลที่สาม แล้วก็ ยังไม่ได้เป็นยศอะไรเลย นะครับต่อมาก็ได้แต่งตั้งเป็นขุนนั่นหลวงนี่มาเรื่อยๆ พอ รัชกาลที่สองเสด็จสวรรคตรอสามขึ้น รอสามรักคุณตาก็เรียกว่าพี่สิงห์ พี่สิงห์มาช่วยราชการฉันนะ ต่อมาก็แต่งตั้งให้คุณตาเป็นพระยา เป็นพระยานะครับ แล้วพอเลื่อนมาตำแหน่งที่สองก็คือเจ้าพระยาคุณตาได้ตำแหน่งที่สองเท่านั้นครับ แล้วก็เสียชีวิตไปเมื่อพอเมื่ออายุท่านได้เจ็ดสิบสองปี ครับ เมื่ออายุได้เจ็ดสิบสองปี คุณตาได้เป็น เจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี คือผ่านขั้นพระยาบดินทร์มาแล้ว ครั้งแรกเป็นพระยาบดินทร์เดชา ครั้งที่สองได้เป็นเจ้าพระยาบดินทร์เดชาแต่ขั้นที่สามคุณตาไม่ถึงครับสมเด็จเจ้าพระยา แล้วสมเด็จเจ้าพระยาที่ผมจะเอ่ยนาม ก็คือใคร สมเด็จเจ้าพระยาที่เรารู้จักกันก็คือสมเด็จเจ้าพระยา มหากษัตริย์ศึกนะครับ เมื่อครั้งที่ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ในทองด้วงนะครับเห็นไหมฮะเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกที่ไปรบแล้วก็ไปให้ไออาแซอุนกี้แม่ทัพพม่าขอดูตัวที่เมืองพิษณุโลกสองแควนั่นแหละครับ ตอนนั้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยานะฮะ แล้วก็สมเด็จเจ้าพระยาองค์ที่สองนี่ก็คือ ผู้ที่เป็นผู้สำเร็จราชการ เป็นพระเจ้าแผ่นดินแทนรัชกาลที่ห้าซึ่งท่านยังทรงพระเยาว์อยู่ เป็นผู้สำเร็จราชการคือผู้ดูแลเมืองแทนจน พระจุลจอมเกล้าท่านได้อายุครบ แล้วจึงได้สถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ห้า ในขณะที่อายุยังไม่ถึงนะฮะ ก็ได้เป็นผู้สำเร็จราชการ นะครับ แล้วก็ยังมีอีก อ๋ออ๋อนั่นไม่ใช่ไอ้ไอ้ผู้สำเร็จราชการธรรมดานี่มีมีอยู่องค์หนึ่งนะฮะ ไม่มียศถาอะไร แต่มียศของตัวเองอยู่แล้วนะฮะคือสมเด็จพระบรมราชชนนีศรีสังวาลนะฮะอันนี้มียศของตัวเองอยู่แล้ว สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลนี่ได้เป็นผู้สำเร็จราชการตอนที่ ในหลวง องค์ภูมิพล ทรงผนวดครับ ก็ให้คุณแม่คุณแม่ท่านคือ สมเด็จพระราชชนนีเป็นผู้สำเร็จราชการแทน นะครับ และรู้แล้วรู้สึกว่าจะมีให้อีกคนหนึ่ง ก็ตอนที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะตอนที่อ๋อเป็นผู้สำเร็จราชการที่ไม่ใช่คุณแม่ ตอนที่ในหลวงเสด็จไป ต่างประเทศครับ ในหลวงเราเสด็จประพาสยุโรปแม่เป็นผู้สำเร็จราชการ แต่พอตอนที่ในหลวงเราบวช สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์เป็นผู้สำเร็จราชการ การที่เป็นผู้สำเร็จราชการของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นั้นจึงได้พระนามทางฐานันดรศักดิ์ต่อท้ายว่านาถครับ สมเด็จพระบรม ราชินีนาถนออาถอถอถุง เป็นตัวต่อท้ายนั่นแสดงให้รู้ว่าราชินีองค์นี้ เป็นผู้ทำหน้าที่แทนในหลวง อ่ะ ก็เปรียบเสมือนว่าจอมทัพอ่ะ ที่ได้ถือดาบอาญาสิทธิ์อย่างคุณตาผมเนี่ย ถือดาบอาญาสิทธิ์ก็คือดาบที่วางอยู่ข้างพระที่ของในหลวงนะครับเดี๋ยวองค์ปัจจุบันนี้ก็มีครับนะดาบอาญาสิทธิ์นะ เพราะมันจะต้องเป็นที่ประจำขององค์พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับ เมื่อเวลาที่จะสั่งใครแล้วให้เป็นตัวแทนไปก็จับดาบเนี่ยอ้าวเธอจงเอาไป แทนฉัน ดาบเล่มนั้นหมายถึงว่าพอดึงออกมานี่คือคำสั่งของเจ้าแผ่นดินนะครับตัดหัวคนไม่ต้องถามนะฮะ เนี่ยฮะองค์เนี้ยดาบองค์นี้ก็มีนะครับ เพราะเป็นเครื่องราช ประจำ ตัวของพระเจ้าแผ่นดินทุกพระองค์นะครับ ลักษณะการอย่างนี้แหละ จึงได้เป็นเพียง เจ้าพระยา เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีครับนั่นคือคุณตาผมที่เรียกผมเรียกว่าเจ้าคุณตาใหญ่ เพราะเป็นเจ้าคุณตาที่ใหญ่ยิ่ง ของตระกูลเราของผม ก็เคยมีคนพูดว่าผมเรียกไม่ถูกผมก็ไม่ทราบว่าผมเรียกไม่ถูกอย่างไร ผมรักคุณตาผมเป็นบรรพบุรุษของตระกูลผม และจะให้ผมเรียกอะไร เพราะฉะนั้นผมถือว่าผมเรียกได้ถูกต้องสมพระเกียรติคุณตาผมแล้ว ผมเรียกเจ้าคุณตาใหญ่แล้วก็ผมก็รักของผมด้วยนะครับเจ้าพระยาบดินทร์ไม่เคยมีจุดด่างพร้อยอะไรต่างๆทำราชการเพื่อแผ่นดินมาโดยตลอดนะครับซื่อสัตย์สุจริตตระกูลสิงหเสนีซื่อสัตย์กับแผ่นดินโดยตลอดนะครับท่าน ทุกวันนี้ตระกูลสิงหเสนีอยู่ในวังอีกเยอะเลยครับท่านครับนะฮะเพราะฉะนั้นท่านต้องไปสืบหน่อย ว่าตระกูลเรา ครอบครัวเราก็อยู่ทางวัดคูบอนนะครับกิโลแปด เรามีวัดบึงพญาสุเรน ก็วัดของคุณตาเล็กของเรานั่นแหละลูกเจ้าพระยาบดินทร์นะครับอยู่กิโลแปด เพราะฉะนั้นขอให้เข้าใจกันถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ